ค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำเมนู ของกิน เล่นๆนะคะ คือว่าชื่อว่า หอยนางรมทอด เมนูนี้เราไปกินที่ปีนังมาวันนั้นอร่อยมากเลยก็เอาสูตรเนี่ยมาทำให้ ให้ดูนะคะ ง่ายๆ นี่มันใช้แป้ง ใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ แป้งมี นะ แล้วก็มีน้ำ แล้วก็มีไข่ มีหอยนางรมหอยนางรมตัวเล็กนะ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนี่ย หอยนี่เป็นหอยของภูเก็ตนะคะ ที่หอยเกาะสิเลที่เขาไปเฉาะมาขาย พวกชาวเรมาขาย สดๆอยู่เลย นะ เดี๋ยวมา มา มาทอดกับแป้งเนี่ย แล้วก็มี มี มีซีอิ๊วขาวนะ เอ่อ ผง เอ่อ รสดี แล้วก็ซอสปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็น้ำมันนะคะ นี่น้ำ ตอนแรกเราก็ใส่ต้นหอมก่อนนะ เครื่องปรุงมันมีต้นหอม เดี๋ยวหั่นต้นหอมก่อน ต้นหอมนี่ขาดไม่ได้นะ ใส่กันคาว ไม่ ไม่มีอะไรมากค่ะ เครื่องปรุงมัน ทำแบบง่ายๆ คล้ายๆโกเต้า แต่ว่าแป้งมันไม่เหนียว โกเต้ามันต้องเหนียว ไอ้นี่แป้งกินแบบสบายๆ โกเต้ามันจะเหนียว นี่เราใช้แป้งไอ้อเนกประสงค์นะคะ อร่อย แป้งมันไม่แข็ง แป้งมันนุ่ม แต่มันไม่เหนียว อืม ทีนี้เราก็เอาแป้งนะคะ แป้งประมาณ ครึ่งถ้วยนะคะ น้ำก็น้ำก็ประมาณถ้วยหนึ่งใส่แป้งมาก่อน ใช้แป้งอย่างเดียวนะ ไอเนี้ย แล้วผสมกับน้ำ น้ำธรรมดานะ น้ำเย็นธรรมดา ถ้วย เราผสม เราผสม ดูก่อนว่า เอ่อ ถ้ามันยังข้นเราก็เติมอีก อ่า แล้วก็ใส่ซอสน้ำมันหอยนะคะ
ประมาณช้อนหนึ่งนะ
ช้อนหนึ่ง แล้วก็ ซอสปรุงรส นิดหนึ่ง ก็รสดีอ่าอย่างละนิดละนิดซีอิ๊วขาว ก็อย่างละนิดนะไม่ต้องเยอะนะ โอ้ยเดี๋ยวมันจะเค็ม ต้องเพิ่มน้ำอีกนิดนะคะ ไม่ต้องให้ข้นมากก็ไม่เหลวไม่ค่อยเหลวมากนะขนาดเนี้ย พอดีพอดีนะ อย่าให้ใสมากอย่าให้เหลว อย่าให้ข้นจนเกินไปเนี่ย แต่เดี๋ยวเราต้องไปครัวร้อน มีไข่ด้วยนะมีหอยด้วย เดี๋ยวก็ไปไปครัวร้อนมาเดินตามมาครัวร้อนเลย ทะนะคะ ทะร้อนนะ ตอกไข่ใส่ลงไปได้เลย ต้องใช้กระทะแบบกระทะโกเต้าเลย มันคล้ายๆไอ้นั่นนะนะคล้ายๆโอส่วนแต่โอส่วนมันใช้แป้งมัน อันนี้มันเป็นว่าไอ้หอยนางรมทอด อันนี้ไม่ใช้แป้งมันใช้แป้งอเนกประสงค์ ให้ความนุ่มอย่างเดียวไม่เหนียวไม่เหนียวเหมือนกับเหมือนกับหอยเหมือนกับโกตาวโกตาวมันต้องเหนียว เหนียวแป้งมัน ชิมดูนะเมื่อกี้ไอ้นู่นชามนู่นเมื่อกี้มาดูให้ดมชิมดูก่อน กินอร่อยเลยเหมือนเลย ทีนี้เราเราเราจะเริ่มใส่ไข่แล้วนะ
ใส่ไปแล้ว
เราใส่ไข่แล้วเราจะเริ่ม ใส่หอย ในตัวแป้งมันนะไม่ไม่ไม่เค็มมากให้ออกรสจืดๆนิดๆแล้วพอเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกินด้วยน้ำจิ้มสามรสพอดี มันจะลงตัวกันเลยมันจะอร่อยเลย เดี๋ยวขอจานมาใส่หน่อย ลืมจานอีกแล้ว อืม นี่เสร็จเราจะต้องไปกินกับน้ำจิ้มสามรสนะคะ แล้วมันจะลงตัวกันเลย เนี่ย เนื้อเนื้อแป้งมันจะจืดๆนะ หอมไข่ เท่านั้นแหละหอมไข่ต้นหอมปรุงรสไปให้บางๆเบาๆ นี่เราใช้น้ำจิ้มสามรสวันนี้เราใช้น้ำจิ้มของจันแสงนะคะ น้ำจิ้มสามรสของจันแสงกินน่าอร่อยมาก มันจะเข้ากันดีเลย อืม หอยนางรมทอดเสร็จแล้วนะคะ หอยนางรมตัวเล็กหรือบ้านเราก็เรียกหอยติบหอยติบแต่ตัวมันใหญ่นะเนี่ย หอยถ้าเป็นหอยติบมันใหญ่หน่อยเขาเรียกหอยนางรมเล็กเนี่ย อร่อยนะคะจะทำการชิมแล้ว อืมพอดีเลย มันก็จะไม่เค็ม จืดจืด กินได้น้ำจิ้มสามรสพอดีเลยเพราะว่าตัวที่ตัวที่แป้งที่เราผัดเนี่ยนะ ผัดให้รสจืดเอาไว้อย่าให้มันพอดีเป๊ะไปเค็มไม่ได้เพราะว่าน้ำจิ้มสามรสมันมีทุกรสเลยน้ำจิ้มอ่ะเข้มข้น เรากินน้ำจิ้มสามรส
ถ้าถ้าใครไม่มีก็ใช้เอ่อซอสพริกนะแล้วก็ผสมกับแม่ประนอมก็ได้นะ
ไอ้นั่นซอสพริกก็ได้ น้ำน้ำจิ้มแม่ประนอมก็ได้
ซอส น้ำจิ้มจิ้มไก่แม่ประนอมอะนะ
เออได้ได้ได้ อืมอร่อย ใช้ได้
แป้งกรอบไหม
แป้งนี้นะไม่มันกินแบบว่า เขาไม่ให้เหนียวตาโอตามันแป้งเหนียวถึงแป้งนี้กินนะมัน มันพอนุ่มๆ ถ้าเราทอดให้มันกรอบหน่อยก็ได้แต่ว่านี่ทอดพอดีพอดีให้มันเรืองๆหน่อยมันก็กรอบแต่ว่านี่ก็พอกินได้นะ อร่อยแล้ว แป้งกำลังดีเลย มันก็ไม่เหนียวมากเกินไปมันก็ไม่แป้งมันแป้งไอ้อเนกประสงค์เนี่ยเวลาทำแล้วมันจะ นุ่มอ่ะกินแล้วนุ่มว่าว่าเย็นแล้วมันก็ไม่ไม่แข็ง อืมอร่อยจริง ทำง่ายด้วยนะอาหารจานนี้ทำง่ายมาก เขาเรียกว่าหอยหอย ทอดหอยนางรม หอยนางรมทอด แต่เอาชนิดตัวเล็ก ถ้าเป็นบ้านเราเรียกถ้าเป็นหอยติบ หอยติบตัวใหญ่แบบนี้ อย่าลืมนะคะ เอาไปทำตามได้นะคะ ง่ายๆ ไม่เข้าใจถามมาได้นะคะ เออเป็นของกินเล่น กินแล้วอิ่มท้องด้วย อร่อย กินแล้วไม่ต้องกินข้าวก็ได้ เพราะมันมันมีแป้งเยอะอยู่แล้วในนี้ มีแป้ง ล้วนๆเลย แล้วอย่าลืมทำตามนะคะ ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และ subscribe ให้จี้เพ็กด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย